Toyota Alphard นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ตัวนี้เป็นของ yakima จากออสเตรเลียนะครับ ตรงรุ่นหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถ ตัวกล่องเปิดได้2ด้าน มีกุญแจล็อกกันหาย ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน ตัวกล่องเป็น Black Glossy มันเงาครับ มีกุญแจล็อกหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ของ yakima จากออสเตรเลีย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ